วันนี้พี่อ้อจะชวนทุกคนมาทำเมนู ผัดพริกแกงยอดมะพร้าว ใส่ลูกชิ้นเนื้อกันนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยยิ่งอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่อ้อซื้อยอดมะพร้าวมาจากตลาดในราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็ราคาถูกมากเลยค่ะ ไม่เคยซื้อได้ถูกขนาดนี้เลยนะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะขายราคาค่อนข้างแพงนะ พี่อ้อก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนลูกชิ้นเนื้อเราก็จะหั่นครึ่งค่ะ เอามาผัดกับยอดมะพร้าวก็เข้ากันดีมากเลยนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะมียอดมะพร้าวที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อค่ะ มีพริกแกงเผ็ด แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ เช่นเคยค่ะ พี่อ้อก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็จะผัดพริกแกงไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนเขาหอมนะคะ ยอดมะพร้าวก็เป็นวัตถุดิบที่มีความกรอบอร่อยนะคะ เวลาเราเอามาทำกับข้าวเนี่ย ก็จะมีความหวาน ความกรอบ แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ จริงๆแล้วก็ค่อนข้างหายากนะคะ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยแม่ค้าก็จะไม่ค่อยได้เอามาขายนะคะ นานๆพี่อ้อจะเห็นสักทีนึงค่ะ พอดีเมื่อวานพี่อ้อ เอ่อ เจอที่ตลาดนะคะ พี่อ้อก็เลยรีบซื้อเลยนะ แล้วก็ขายในราคาที่ถูกมากเลยค่ะ ยี่สิบ บาทนะคะ พี่อ้อยังว่า อุ๊ย ทำไมขายถูกมากเลย ก็เลย เอ่อ นึกอยากที่จะเอามาผัดค่ะ ซื้อไว้ก่อนนะ แล้วก็เอามาผัดวันนี้นะคะ พอเราผัดจนพริกแกงหอม เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดเลยค่ะ ในขณะที่เราผัด ถ้าเผื่อว่าเขาแห้งจนเกินไป แล้วก็เติมน้ำได้เป็นช่วงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ เอ่อ ยอดมะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะผัดยอดมะพร้าวนะคะ ให้เขา อ่า จนสุกนะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ยอดมะพร้าวก็เป็นวัตถุดิบที่ เอ่อ สุกง่ายนะคะ เราผัดแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีความกรอบหวานอร่อยนะ ถ้าเห็นว่า เอ่อ เขาแห้งจนเกินไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ เติมไปเรื่อยๆเลยค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซึ่งใครจะใช้เป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ แต่พี่อ้อชอบใช้เป็นซอสฝาเขียวนะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ พี่อ้อไม่ค่อยชอบน้ำปลานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ใครชอบอะไรเราก็ปรุงแบบนั้นนะคะ แล้วพี่อ้อก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็รสดีด้วยค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ ก็ชิมรสชาติให้กลมกล่อม ให้อร่อยเท่าที่เรา อ่า ต้องการนะคะ ยอดมะพร้าวก็เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็ เอ่อ เวลาเราไปทานตามร้านอาหารก็จะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะทานได้แบบจุใจเลย แล้วก็มีราคาที่ไม่สูงมากนักนะคะ อย่างที่วันนี้พี่อ้อซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาท ก็ถูกมากๆเลยค่ะ ถ้าเราทำเองเราก็ทานได้เยอะเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา อ่า ผัดจนยอดมะพร้าวสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงยอดมะพร้าวของเราก็หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราทานกับข้าวสวยเนี่ย ยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ